สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นะคะ คุณจะได้ร่วงรู้ถึงพลังงานอนาคตความรักและชีวิต ที่มีเกณฑ์การจะเปลี่ยนแปลงนับจากนี้ในอีก สิบสี่ วันนะคะ เนื่องจาก ช่วงที่อัดคลิปนี้เป็นช่วงที่ผ่าน Energy ของ Full Moon มาด้วยนะคะ ดังนั้นมันมีเกณฑ์การโยกย้ายเคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงแน่ๆ ในเรื่องราวอนาคตความรักแล้วก็ชีวิตของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะมีเกณฑ์นะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆบ้างนะคะ ในเรื่องราวอนาคตความรักและชีวิตของคุณทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรนะคะ เปลี่ยนแปลงการ์ดใบแรก ใบที่สอง สามนะคะ สี่ ขออีกหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยนะ Energy ด้านหลังของคุณก็คือเป็น King of Cup แหม เรียกได้ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มันมีพลังงาน Energy ของสายเปย์อยู่ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยนะคะ การ์ดใบแรก การเปลี่ยนแปลง อนาคตความรักและชีวิต เอ่อ The Magician ขึ้นค่ะนะ ปฏิเสธไม่ได้เลยการ์ดใบนี้ว่าด้วยเรื่องของการอธิษฐานภาวนานะ คุณอธิษฐานขออะไรไว้บ้างอะนะคะ ในเรื่องของ งานเงินชีวิตความรักโดยรวมทั้งหมดมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปสู่การประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ทุกๆเรื่องด้วยอุขออภัยค่ะ แล้วก็ทุกๆเรื่องด้วยนะ จะทยอยกันเข้ามาในชีวิตของคุณนะห่วงเวลานี้ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงอีก ครั้งหนึ่งนะคะ โอ้เอเนจีของข่าวดีที่คุณเฝ้ารอนะคะ ในเรื่องราวของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น คนที่คุณอธิษฐานในใจนี่แหละนะคะ หรือเรื่องงานเรื่องเงินที่คุณอธิษฐานภาวนาอยู่ในใจนี่แหละ ถามว่าจะสมหวังไหมที่ลุ้นๆอยู่ในใจสมหวังนะคะในอีก สิบสี่ วันได้ในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอน แล้วก็อันนี้ยังหมายถึงโชคลาภบารมีด้วย ทั้งฝั่งตัวคุณแล้วก็คนรักที่จะเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ น่าจะเป็นคนที่มีโชคลาภบารมีนะเข้ามาส่งเสริมชีวิตคุณ โอ้โห Knight of Cups ใครที่รอคอยคำตอบในเรื่องราวของความรักนะคะ แล้วก็อาจจะรอความรักที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นความรักที่อยากจะให้กลับมาหรือรักครั้งใหม่ที่ดีที่ต้องการที่อยากจะได้เจอ หรือรอคอยการพบเจอ อยากให้คนนั้นเป็นคนที่ใช่ Energy ของ Knight of Cups รวมถึงพลังงานการ์ดทั้งสามใบนี้ออกมาบอกว่ามันจะเป็นไปอย่างที่ใจคุณคิดนะมันมันจะเป็นไปอย่างที่คุณปรารถนาเรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการอ่ะมันสมปรารถนาจริงๆ ถามว่าทำไมถึงอ่านแบบนี้มันกว้างไปไหมเพราะ Magician มันตอบมากว้างหมดเลยนะคะ อะไรก็ตามที่คุณเพียรพยายามแล้วนะคะ แล้วก็ขอพรมาแล้วเยอะแยะมากมาย คุณจะได้รับนะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ทั้งหมดทั้งมวล และอะไรอีกคะ Hangman การรอคอยนะคะ Eight of Swords คุณค่อนข้างที่จะอึดอัดใช่ไหมจากการรอคอยทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องของความสำเร็จข้างต้นที่ได้บอกไปทั้งหมดนี้นะคะจักรวาลมาการันตีให้อีกครั้งหนึ่งว่าการรอคอยอ่ะมันจะต้องสิ้นสุดลงได้แล้ว แล้วก็อย่าผูกมัดผูกติดตัวเองกับความกังวลสับสนวุ่นวายใจนะคะ เพราะในอีก สิบสี่ วันนี้ ชีวิตคุณจะมีความก้าวหน้ามากทีเดียวนะคะ ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากคนรัก ได้เจอคนรักที่เข้ามาอุปถัมภ์ดูแลด้วย แล้วก็คนใกล้ตัวเจ้านายลูกค้าให้การอุปถัมภ์ดี ยอดถ้ามันเงียบๆนิ่งๆไปนานนะคะ เดี๋ยวฟื้นและยอดขายฟื้นจะอาจจะมีคนมาช่วยนะคะ โปรโมทสินค้าให้คุณด้วย ช่วยเหลือทางด้านเงินทอง แล้วก็อาจจะช่วยเหลือคุณในด้านยอดขายในเรื่องความรัก แน่นอนว่า เขาหรือเธอคนนี้เข้ามานะคะ จะต้องเข้ามาพร้อมกับการมอบสิ่งที่คุณต้องการให้นะ หลังจากที่คุณเนี่ยอาจจะเคยสูญเสียไปค่อนข้างเยอะนะคะ แปดถ้วยนี่คือเสียนะ เสียไปเยอะแล้ว ก็จะได้ทั้งหมดทั้งมวลที่เคยเสียไปเนี้ยกลับคืนมา แต่ผู้อ่านมองดูว่ามันอาจจะจากคนที่เคย เอ่อ คนที่เคย คนที่เคยอ่ะ ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังอ่ะอาจจะกลับมากลายเป็นคนใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครไม่ได้มีตรงนั้นผู้อ่านมองดูว่าคุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาเติมเต็มทุกถ้วยที่คุณสูญเสียไปเลย ก็จะบอกทุกครั้งว่าให้เติมเต็มตัวเองก่อน พอเวลาที่เขาหรือเธอคนนี้เข้ามามันจะได้เป็นวงกลมวงใหญ่ๆ ซึ่งมองดูว่าคุณได้ทำแล้วแล้วพยายามเต็มที่อ่านไว้ให้สองกรณีแล้วห้ามนะคะ ทึกทักและพิมพ์อะไรมาทั้งที่ฟังไม่ครบ เพราะผู้อ่านจะอ่านแยกไว้ให้อยู่เสมอเลย ดังนั้นน่ะการเปลี่ยนแปลงพลังงานอนาคตความรักและชีวิตมันมาจากแรงบุญแรงอธิษฐานล้วนๆ ที่มีคำถามในใจว่าจะสำเร็จนะคะ เอเนจีสำเร็จไหมนะคะ เอที่ออกบอกว่าสำเร็จหลังจากที่คุณรอคอยมานานความผ่านความเครียดมาก็เยอะอาจถึงขั้นทานยาคลายเครียดเลยนะคะอาจถึงขั้นเรียกได้ว่าเข้าโรงพยาบาลเลยนะไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะเอเนจีออกมาบอกว่า มันบล็อกมันบล็อกพลังงานของคุณไว้ซะทั้งหมด แต่นับจากนี้อีก สิบสี่ วันมันเป็นหน้าที่ที่คุณจะต้องผ่อนคลายแล้วก็ยอมรับสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เข้ามาในชีวิตแบบเต็มๆนะ Energy ออกมาบอกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะเห็นไหมคะ สิบ เหรียญนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเอออยากพักแล้วอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นในอีก สิบสี่ วันนี้ คุณน่าที่ได้เจอคนที่เข้ามา support นะคะ ได้เจอคนที่อาจจะเข้ามาสร้างอนาคตกับคุณก็ได้ในวันข้างหน้า หรือถ้าคุณไม่มีตรงนั้นอาจจะได้เจอคนที่คุณรู้สึกเหมือนเป็นคนในครอบครัวนะ เป็นกัลยาณมิตรเข้ามาช่วยเหลือเรื่องเงินทอง หรือว่าได้โปรเจกต์ใหม่ๆจากเขาหรือเธอคนนี้ Energy เกี่ยวพันกับชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกรนะคะ หรือครอบครัวของคุณอาจจะเข้ามาหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือคุณในยามวิกฤตที่สุดก็เป็นไปได้นะคะ เป็นไปได้หมดเลยนะ เนื่องจาก Magician เนี่ยทุกอย่างบนโต๊ะแหละได้หมดนะคะ ดังนั้นอีก สิบสี่ วันเตรียมรับกับความมั่นคงในชีวิต ฟังไปเถอะค่ะ อย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหลเพ้อเจ้อนะคะ ไอ้เรื่องร้ายๆที่ไปเสพกันเยอะๆแล้วมันเกิดขึ้นจริงก็มีมาก เรื่องดีๆที่ฟังแล้วมันเกิดขึ้นจริงอ่ะ คุณก็ควรที่จะรับฟังเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้จิตใต้สำนึกของคุณนะคะ เปิดรับความสุขความสำเร็จ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่า Oracle Card นะคะ มีอะไรอยากจะบอกคุณอีกถึงอนาคตข้างหน้าอีก สิบสี่ วันนะคะ พลังงานความรักและชีวิตของคุณที่เปลี่ยนแปลง แต่อันนี้ออกมาบอกแล้วว่าเปลี่ยนแปลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มในสิ่งที่คุณขอพรไว้ คิดให้ดีว่าขออะไรไว้นะคะ เอจี้ออกมาบอกว่าในท้ายที่สุดคุณจะผ่านพ้นสิ่งเลวร้ายไปได้ด้วยดี ก้าวเข้าสู่โหมดแห่งความสุข ความสำเร็จชีวิตจะได้เบาสบายผ่อนคลายลงมากยิ่งขึ้นนะคะ อะไรที่มันติดขัดหรือว่ามีปัญหาทุกอย่างที่คุณคาดหวังไว้เห็นไหมคะ expectation ทุกอย่างที่คุณคาดหวังนะคะ สมความปรารถนากดยอมรับด้วยพลังงานบวกไปเลย แล้วก็เตรียมนะคะ เตรียมใครที่เป็นสายมูให้เตรียมไปขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ เพราะว่าท่านจะประทานมาให้คุณอาจจะได้อสังหาริมทรัพย์ อาจจะมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องได้รับมรดก คุณจะชนะคดีความนะคะ แล้วก็อาจจะได้คู่ชีวิตที่เข้ามาช่วยเหลือชีวิตคุณแบบจริงๆจังๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มโดยที่ไม่มีความเห็นแก่ตัวเลยอยู่ในนั้นนะคะ คนที่คุณคิดถึงหรือมีใครบางคนคิดถึงคุณ คนคนนี้จะเป็นคนที่ให้โชคให้ลาภคุณนะคะ จะติดต่อสื่อสารกลับมาภายใน สิบสี่ วันด้วย เดี๋ยวขอเลขนำโชคให้ทุกท่านอีกสักหนึ่งใบ โอ้ยตายแล้ว ยังไงก่อน กรี๊ดนะ คุณผู้ชายก็เย่นะ สัญญานะ ถ้ารักอาจารย์ซันสัญญานะ Marriage ค่ะ โอ้ย สิบสี่ วันนี้มีเกณฑ์ถ้าใครมีคู่จะถูกขอแต่งงาน มีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่คนที่คุณจะแต่งงานด้วยนะคะ มีเกณฑ์จะได้สมปรารถนากับคนที่คุณรอคอยคนที่คุณต้องการด้วย หมายเลขนำโชคคนนี้หมายเลขสามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวเนื่องกับเลขสามคืออาจจะนับจากนี้เร็วขึ้นมาหน่อย สาม วัน สาม อาทิตย์ขึ้นไปบวกลบแต่เรา cover กันอยู่ใน สิบสี่ วันใช่ไหม ดังนั้นผู้อ่านขอให้ประสบความสำเร็จในเร็ววันโดยพลันทันทีนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ แต่ว่าก็มีความหมายและทรงพลังเหมือนเดิมนะคะ อยากให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็ จงมีความหวังในทุกๆสิ่งที่คุณต้องการเอาไว้ให้มากๆนะ เพราะความหวังมันจะทำให้ชีวิตคุณน่ะเดินหน้าต่อไปได้ อยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้กันเสมอนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ